ผ่านมาประมาณ 1 วันเต็มแล้วนะครับของเหตุการณ์ที่อิสราเอลได้เปิดฉากโจมตีอิหร่านครั้งใหญ่ช่วงประมาณตี 3ของวันที่ 13 มิถุนายน 68 ตามเวลาในท้องถิ่นพามาย้อนดูเหตุการณ์หน่อยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นอิสราเอลเขามีการส่งเครื่องบินมา 200 ลำนะครับโดยลัดเลาะผ่านมาทางตอนใต้ของซีเรียครับแล้วจากนั้นเข้ามาที่น่านฟ้าของอิรักซึ่งพื้นที่นี้ก็มีฐานทัพของสหรัฐคุมอยู่นะครับจากนั้นเครื่องบินของอิสราเอลได้ทำการระดมยิงจรวดเข้าใส่พื้นที่ของอิหร่านประมาณ100 กว่าจุดได้ครับโดยมีเป้าหมายหลัก 3 ส่วน ส่วนแรกก็คือที่ตั้งทางการทหารส่วนที่ 2 ก็คือโรงงานผลิตขีปนาวุธส่วนที่ 3 ก็คือสถานที่ซึ่งใช้ในการพัฒนาเร่งศักยภาพแร่ยูเรเนียมและโครงการที่เกี่ยวข้องกับนิวเคลียร์นะครับและจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับทำให้ผู้บัญชาการกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิหร่านหรือว่า IRGC เสียชีวิตโดยรายงานข่าวระบุว่าเป็นการโจมตีถึงที่ตั้งสำนักงานใหญ่ของ IRGC ในกรุงเตหะรานเลยนะครับรวมถึงยังมีนายทหารระดับสูงเสียชีวิตอีก 2 คนตลอดจนนักวิทยาศาสตร์ระดับสูงซึ่งถือได้ว่ามีความเกี่ยวข้องกับโครงการนิวเคลียร์เสียชีวิตอีก 2 คนนะครับอีกหนึ่งจุดที่โดนหนักนะครับมีชื่อว่านาธานนะครับอยู่ทางตอนกลางของอิหร่านตรงจุดนี้เนี่ยมีศูนย์เร่งศักยภาพแร่ยูเรเนียมอยู่ด้วยนะครับแล้วหลังเกิดเหตุทางด้านของอิหร่านก็โกรธจัดครับได้ส่งโดรนประมาณ100 กว่าลำโจมตีใส่อิสราเอลกลับไปเหมือนกันนอกจากนี้หลังเกิดเหตุครับทางผู้อำนวยการใหญ่ของสำนักงานพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศหรือ IAEA ลาฟาเอล กรอสซี่ก็แถลงข่าวระบุว่าได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่อิหร่านยืนยันแล้วว่าสถานีเสริมสมรรถนะแร่ยูเรเนียมที่นาธานประเทศอิหร่านได้รับความเสียหายจากการโจมตีทางทหารของอิสราเอลเมื่อช่วงเช้ามืดแต่ยังไม่พบว่าระดับรังสีสูงผิดปกติขณะที่โรงงานนิวเคลียร์ที่ฮิสฟาฮานและฟอร์โดยังไม่ได้รับผลกระทบแต่อย่างใดนะครับขณะที่สหรัฐก็ออกมาปฏิเสธทันทีนะครับโดยรัฐมนตรีต่างประเทศมาโก รูบิโอยืนยันว่าสหรัฐไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยกับปฏิบัติการของอิสราเอลที่โจมตีใส่อิหร่านในครั้งนี้เป็นการโจมตีฝ่ายเดียวของอิสราเอลครับด้านผู้นำของสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ออกมาใช้วิธีการเดิมนะครับในการข่มขู่ประเทศอื่นครับทรัมป์เขาบอกเอาไว้ว่าอิหร่านจะต้องเร่งปิดดีลเรื่องของข้อตกลงนิวเคลียร์ให้ได้ถ้าไม่อย่างนั้นอาจจะไม่มีอะไรเหลือให้ปกป้องนะครับและทรัมป์ยังบอกด้วยว่าย้อนกลับไปเมื่อ 2 เดือนก่อนเคยให้เวลากับทางอิหร่านแล้ว 60 วันแต่ปรากฏจนแล้วจนรอดก็ไม่สามารถเจรจากับอิหร่านได้จนเข้าสู่วันที่ 61 ก็มาเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ความจริงแล้วอิหร่านกับสหรัฐเขากำลังจะเจรจากันเป็นรอบที่ 6 อยู่แล้วนะครับ ที่ประเทศโอมานในวันอาทิตย์นี้ 15 มิถุนายน 68 แต่ปรากฏว่าอิสราเอลชิงลงมือก่อนครับ Preemptive Strike ให้เหตุผลในการป้องกันตัวเองก็เลยต้องลงมือก่อน ดังนั้นตอนนี้จับตาดูให้ดีนะครับ ว่าอิหร่านล้างแค้นด้วยการส่งโดรน100 กว่าลำโจมตีใส่อิสราเอลจบแล้วหรือยัง แล้วอิสราเอลจะโจมตีอิหร่านอีกหรือไม่ ด้วยความที่นายกเบนจามินเนทันยาฮูบอกเอาไว้ว่าเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นแล้วจะมีการโจมตีอีกหลายระลอกตามมานะครับ ดังนั้นตอนนี้ก็เป็นการแลกหมัดต่อหมัด แต่ว่าจะจบแค่หมัดเดียวหรือเปล่า หรือจะมีหมัดชุดอีกหลายหมัดตามมา ต้องเกาะติดกันอย่างใกล้ชิด แล้วจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้ราคาน้ำมันดิบตลาดโลกพุ่งแรงเหลือเกินครับ ทางด้านของเวสเท็กซัสกลับขึ้นมาอยู่แถวๆประมาณ 75 เหรียญต่อบาร์เรลได้นะครับ ขณะที่ราคาทองคำตลาดโลก Gold Spot ก็พุ่งขึ้นมาทะลุ 3,440 เหรียญ ก่อนที่จะมีการย่อตัวลงมาอยู่ประมาณ 3,420 เหรียญ ด้านราคาทองคำของไทยเองระหว่างวันขึ้นมาสูงสุดเนี่ยบวก 1,000 บาทเลยนะครับ มาอยู่ที่ 52,700 ก่อนจะย่อลงมาเหลือบวกอยู่ 800 มาอยู่แถว 52,500 บาท นอกจากต้องจับตาดูคู่อิสราเอลกับอิหร่านให้ดีแล้วอีกด้านหนึ่ง 14 มิถุนายน 68 นี้ จะเป็นวันคล้ายวันเกิดโดนัลด์ทรัมป์ด้วยนะครับ ครบรอบ 79 ปีครับ ซึ่งที่สหรัฐอเมริกากรุงวอชิงตันดีซีเขาจะมีการจัดขบวนพาเหรดอย่างยิ่งใหญ่เป็นการแสดงแสนยานุภาพ นอกจากจะเป็นโอกาสครบรอบ 79 ปีของโดนัลด์ทรัมป์แล้ว ยังจะเป็นการเฉลิมฉลองครับ ให้กับการครบรอบ 250 ปีกองทัพบกของสหรัฐอเมริกาด้วย ดูซิว่าจะมีความเชื่อมโยงเหตุการณ์เหล่านี้หรือไม่นะครับ ว่าวันเกิดโดนัลด์ทรัมป์ทั้งทีจะช่วยทำให้เกิดสันติภาพในภูมิภาคตะวันออกกลางได้หรือเปล่า แล้วก็วันคล้ายวันเกิดโดนัลด์ทรัมป์นี้เองครับ นอกจากจะมีขบวนพาเหรดฉลองครบรอบ 250 ปีกองทัพบกแล้ว อีกด้านหนึ่งก็มีการนัดชุมนุมครั้งใหญ่ ทั่วสหรัฐอเมริกา รวมถึงอาจจะอีกหลายประเทศทั่วโลกนะครับ ใช้ชื่อแคมเปญเอาไว้ว่า No Kings Day นะครับ สหรัฐอเมริกาไม่มีราชาครับ ซึ่งก็ลุกลามบานปลายมาจากเหตุการณ์ที่ลอสแองเจลิสด้วย แต่ว่าครั้งนี้ปรากฏว่าจะเป็นการชุมนุม เพื่อจะเป็นการคัดค้านนโยบายของทรัมป์ในภาพรวมนะครับ แล้วทรัมป์ก็ประกาศเลยว่าถ้ามีการชุมนุมมาขัดขวางขบวนพาเหรดจะจัดการขั้นเด็ดขาด พ่อแม่พี่น้องทุกท่านมองยังไงบ้างครับ ทั้งคู่ระหว่างอิสราเอลกับอิหร่าน รวมถึงเหตุการณ์สำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกาในวันคล้ายวันเกิดของโดนัลด์ทรัมป์ 14 มิถุนายน 68 นี้ครับ